สวัสดีค่ะ มายนะคะ นักศึกษาแพทย์แผนไทยค่ะ มาเรียนรู้ดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทยใน EP ที่ 8 กันต่อเลยนะคะ สำหรับหัวข้อนี้จะพูดถึงเรื่องสมุนไพรที่ช่วยเปลี่ยนตาเสียเป็นตาใสค่ะ มาดูว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างนะคะ 1 เลยก็คือกะเพรา3ยอด 2 ลูกหม่อน 5 ลูก 3 น้ำ 60 มิลลิลิตร หรือประมาณ 1 แก้วกาแฟ 4 เกลือ 5 น้ำผึ้ง วิธีการทำนะคะ ให้นำสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยมาปั่นให้ละเอียด เติมเกลือและน้ำผึ้งเล็กน้อย จากนั้นก็ผสมให้เข้ากัน วิธีการทานให้รับประทานทั้งเนื้อและน้ำก่อนอาหารเช้าเย็น ครั้งละ 1 แก้วกาแฟ นะคะ และก็ในการดูแลตาของเราเนี่ยต้องการให้ตาใสเนี่ยเราจะต้องงดอาหารแสลง ข้าวเหนียว ปลาเค็ม หน่อไม้ ของหมักดอง แอลกอฮอล์ บุหรี่ ชา กาแฟ อาหารแปรรูป แล้วก็น้ำเย็นด้วยนะคะ